สนับสนุนโดย Cat Datacom Connecting Dreams GIGABYTE Thermaltake ที ที Esport Avexer และ NVIDIA สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ THE MODDER รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับสุดยอดการแข่งขัน Modify Computer หรือการสร้างเคส Computer นะครับ จากนัก Modify Computer หรือนักสร้างเคส Computer ระดับแนวหน้าของประเทศไทยครับ สำหรับสัปดาห์นี้ครับก็เดินทางมาถึงคนที่ ห้า แล้วนะครับ กับ THE MODDER ที่จะมาสร้างสรรค์ผลงานและนำเสนอแนวคิดวิธีการต่างๆของการสร้างเคส Computer ครับ และที่สำคัญครับ THE Modder คนนี้เป็นเกษตรกรครับ จะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมสุเชาว์ เภาพงษ์ เชาครับ โปรเจกต์ที่จะลงใน The Modern เป็นโปรเจกต์ที่เรียกได้ว่าเอาวัสดุหรือเรียกว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์เอามาทำครับ ครั้งนี้ผมจะเอาเป็นเครื่องปริ้นผมไม่เคยทำ ผมอยากลองดู จากการออกแบบของผมเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ก็ได้แบบตัวนี้มา ลักษณะเหมือนถ้าคนมองก็อาจจะมองเป็นเหมือนยานอวกาศ หรือไม่ก็ถ้าถ้าเป็นผมมองผมผมทำในทีมรถต่อต้านอากาศยาน เปิดฝามาก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีตัวกระสุนหรืออะไรสักอย่าง ส่วน ส่วนพวกอุปกรณ์คอมก็มันก็จะอยู่ข้างใน โดยเครื่องปริ้นเนี่ยมันจะมีกระจกอยู่ก็เหมือนกับการที่เราทำทำเคสที่มีฝาข้างใสๆก็เหมือนกันครับ เปิดได้ มีแท้งอยู่ข้างใน สามารถเปิดปิดได้ก็เหมือนลักษณะเครื่องปริ้นที่เอาถาดรองกระดาษออก แล้วก็พัดลม สิบสี่ เซน ซึ่งอันนี้ในแบบผมโหลดแบบมา แต่พัดลมจริงๆจะใช้พัดลมของ เทมเมอร์เทครับ เป็นพัดลมลิง อันนี้ก็คือแบบที่ ร่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้วยโปรแกรม Google SketchUp แปด ส่วนผมจะทำได้ตามแบบไหม ลองติดตามชมดูครับ ซึ่งเครื่องปริ้นตัวเนี้ย ผมซื้อมาประมาณ สิบ ปีที่แล้ว นึกยังไงไม่ไม่อยากขายมัน อยากเอามันมาทำอะไรต่ออย่างเงี้ยครับ ก็เลยไม่ได้ขาย เครื่องปริ้นตัวนี้มันจะเป็นของ Canon รุ่น เอ็ม พี หนึ่ง หนึ่งสี่ห้า ผมมองว่ามันเหมือนยานอวกาศตัวหนึ่ง ซึ่งดีไซน์มันสวย แล้วพื้นที่ในเคสอ่ะมันเยอะด้วย ก็เลยเป็นโจทย์หนึ่งที่อยากจะท้าทายตัวเอง นี่ก็คือ อุปกรณ์ที่ ใช้ในการสร้างเจ้าตัว เคสเครื่องปริ้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ เห็นต่างประเทศเขามีห้อง mod ก็เลยลองทำตัวนี้ขึ้นมามั่ง ถึงตัวนี้ใหม่ล่าสุด เอามาทำงาน The Modder โดยเฉพาะตัดง่าย ทั้งหมดเนี่ย ผมอยากจะยัดมันเข้าไปในตัวเครื่องปริ้นให้ได้ทั้งหมด ก่อนอื่นเลยต้องมองเมนเมนบอร์ดเป็นหลัก ผมจะใช้ตัวเมนบอร์ด เป็น ไอ ที เอ็กซ์ ถึงเครื่องปริ้นจะใหญ่ แต่ว่าผมจะวางการ์ดจอในแนวแนวเดียว คือแนวแนวแบบ แนวระนาบเดียวกับการวางของเมนบอร์ด ผมใช้ทางน้ำเป็นการระบบ อ่า cooling system ทั้งทั้งเครื่อง เราก็ต้องดูอีกว่า ท่อมันจะรอดไปตรงไหนได้มั่งวะ อะไรเงี้ยแบบมันเป็นโจทย์ที่ต้องแบบ แก้แก้ทุกวันอ่ะ คือตัดห้ามพลาด อุปกรณ์วางห้ามแบบเกินไป เพราะว่า เครื่องปริ้นอ่ะมันทำมาสำหรับการปริ้นงานมันไม่ไม่ได้ทำมาสำหรับการวางอุปกรณ์คอมอยู่แล้ว ซึ่งนั่นแหละนั่นแหละครับ เป็นจุดที่เราต้องคำนึงถึงมากที่สุด อันนี้จะเป็นเครื่องปริ้นที่ ผมแกะ ลูกล้อหรือว่าตัวตัวหมึกตัว เฟืองต่างๆออกหมดแล้วมันก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้โดยบางส่วนผมตัดไปแล้วบ้างบ้างแล้วนะฮะ ก็จะเป็นส่วนที่ เป็นฉากออกมาอย่างนี้ส่วนฝาที่มีกระจก ให้เห็นใสข้างใน ก็คือจะตัดแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคืออันนี้คือด้านในของมัน เราเปิดมันก็จะเห็นของข้างในเปิดแผ่นนี้มันก็เหมือนกับเป็นเป็นแผ่นของเคสใสๆเพื่อให้เราเห็นอุปกรณ์ด้านในว่ามีอะไรบ้าง เห็นแท้งเขามีแต่ยี่สิบสองเซนสามสิบสามเซน สิบห้าเซนผมไม่ใช้เพราะว่ามันสั้นไป ตัวเนี้ยมันจะใช้อยู่ในประมาณยี่สิบ สิบแปดเซนถึงยี่สิบเซนเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเอาแท้งยี่สิบสองเซนมาซึ่งแท้งยี่สิบสองมันจะมาค้ำตัวตัวที่ถาดออกสังเกตดูเครื่องปริ้นที่ผมใช้นะมันจะแค่ประมาณ ยี่สิบเซนเพราะฉะนั้นในส่วนที่เกินมาสองเซนอะรวมกับฝาแท้งด้วยผมต้องตัดออกราวๆประมาณสี่เซน ผมชอบทำงานทำงานที่แบบง่ายๆคือไม่ต้องไปใช้เครื่องจักรอะไรเยอะแยะผมก็ใช้เทปกาว มาทำระดับเอาแล้วก็หมุนหมุนหมุนขีดเส้น แล้วก็เอา หินเจียตัดเลยซึ่งผม คิดว่ามันน่าจะเป็นงานที่เออ เร็วด้วยแล้วก็ ผมมั่นใจในในในมือผมว่านิ่งพอ ร้อนครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เราก็ตัดไปได้แล้วนะครับแต่ว่าพื้นผิวมันยังดูขรุขระอยู่ตอนนี้เรามาเจีย เจียให้พื้นผิวมันเรียบเหมือนกับของที่เขาทำมานะ ต่อไปเราต้องใช้กระดาษทรายแล้ว โปรดสังเกตนะครับแรกๆมันจะดูสะดุดแต่พอมันเรียบแล้ว มันจะปั่นง่ายเลย ได้แท้งที่สั้นลง เรามาใส่ fitting ดู fitting มันจะ อยู่ชิดกับด้านในของเครื่องปริ้นนะครับ เพราะว่า เราจะได้เจาะรูแค่รูนี้ ถ้าเกิดเราทำ ถ้าเกิดเรา ตัดอันเนี้ย ตัดตัวแท้งอะ เข้ามาลึก มันก็จะโหว่มาก โอเค ตอนนี้ใส่ได้แล้ว ตอนแรกยังใส่ฝาแท้งไม่ได้ ตัวเคสอะ มันมีขารองของมันแทบจะประมาณสองมิลเองมั้ง แล้วผมติดหม้อน้ำไปเสมอกับ ตัวเคสด้วย ถ้าไม่มีฐานรองอะ คือยกสอดนิ้ว สอดนิ้วไปยกยากพอสมควร และอีกอย่างหนึ่งเพื่อเพิ่มความ ความแข็งแรงให้กับตัว ตัวเคสด้วย เพราะว่ามันห้อยหม้อน้ำไว้ สิบสี่ เซนน่ะ สองตอนสองใบ มันก็เลยต้อง ต้องมีฐานรอง ซึ่งฐานเนี่ยผมใช้เป็นอะคริลิก ห้ามิล กำลังจะตัด แผ่นรองเครื่องปริ้นนะครับ เพื่อ จะยึดฉากแล้วก็ให้มันแข็งแรงขึ้น ก็โอเคครับ แต่แนะนำอยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าจะทำตัดพวกนี้ครับ ใส่แว่นตาไว้ดีกว่า มันจะมีเศษผงเข้าตา ตอนนี้ผมก็เข้าตาอยู่เนี่ย วางเครื่องปริ้นได้แข็งแรงขึ้นนะฮะ แล้วมันจะมีส่วนด้านหลังยื่นออกมา ยื่นออกมาเพื่อเราจะได้วาง power supply แล้วก็ จะได้มีจุดยึด ตัว power supply ส่วนตัวนี้ เราทำยื่นออกมาเพราะว่าเราจะได้วางปั๊มได้ ตรงนี้เราก็ทำเป็นวง เป็นฐานมารับ ด้านข้างเราจะใส่เหล็ก เราจะใส่อลูมิเนียมฉาก ยึดหม้อน้ำด้านหนึ่ง ด้านล่างจะยึดกับฉาก ส่วนด้านบนน่ะเราสามารถยึดกับตัวโค้งได้เลย เพราะว่ามันแข็งแรงอยู่ด้วยฉากอยู่แล้วครับ อันนี้ก็เราก็ลองมาวางเป็นรูปเป็นร่าง มันก็จะลักษณะนี้นะฮะ ถ้าผมเป็นมองนะ ผมมองว่ามันเหมือนรถ รถถังหรือรถต่อต้านอากาศยานอะไรสักอย่าง ดูอะไรข้างใน มีแท้งน้ำ มีล้อ มีอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ หลังจาก ตัดไปแล้ว อันนี้จะคือฐานเครื่องปริ้นนะครับ ซึ่งอยู่ด้านใน พอตัดไปแล้วอ่ะ มันจะมีพื้นที่ที่ผมสามารถร้อยสายได้แล้ว ร้อยท่อ พอท่อมันต้องทะลุจากนี่มาถึงนี่เลย เป็นท่อตรง คือ Case ตัวเนี้ยไม่ใช้สายยางเลย เดินท่อหมด คือไม่ว่าจะคดเคี้ยวยังไงก็ต้องเดินท่อ เพราะว่ามันท้าทายด้วย อยากจะให้มันสมบูรณ์แบบให้มันเป็นเหมือนเครื่องคอมเครื่องหนึ่ง คืออยากจะทำให้เครื่องปริ้นเป็น Case Computer เราก็ต้อง สามารถ ใช้งานมันได้อย่างครบทุกฟังก์ชัน ก็คือ มันจะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ซึ่งผม เจาะ แล้วก็ สามารถไขออกได้ ถ้าไม่ใช้เราก็ไขออก ส่วนด้านนี้จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ส่วนที่ตรงนี้ ปาดออกไปเพราะว่าไม่ได้ใช้งานเพราะว่าลำโพงมาต่อด้านนี้แล้ว ผมจะวัดแล้วก็ตัดโดยการวางแผน อย่างเช่นผมจะตัดอย่างหนึ่งอ่ะผมวางแผนไปวันหนึ่ง เพราะว่า ผมอยากจะคงเอกลักษณ์ของเครื่องปริ้นอยู่ โดยที่ ไม่ได้เอาอะคริลิกอะไรมาต่อเติมมากมาย อยากจะให้มันเป็นเครื่องปริ้นเครื่องปริ้นที่เอามาทำเป็นคอมแล้วมันก็ยังคงเอกลักษณ์เครื่องปริ้นอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นแนวทางให้เด็กรุ่นใหม่ได้ครับ
สนับสนุนโดย Cat Datacom Connecting Dreams GIGABYTE Thermaltake ที ที Esport Avexer และ NVIDIA
ตอนนี้ เตรียมจะตัด เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นหม้อน้ำแล้วมีพัดลม พัดลมตัวนี้เป่าเข้า คือด้านในมันจะเป็นพลาสติกที่เป็นกรอบของเครื่องปริ้น ถ้าเราไม่ตัดช่วงนี้มันก็จะเหมือนอั้นลม ผมจะไม่ตัดก็ได้ แต่ว่า เพื่อประสิทธิภาพที่ดีของการระบายความร้อนของของระบบหล่อเย็นในใน Computer นะครับ ส่วนตัวก็คือไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร ระยะพัดลมมันจะอยู่ในช่วง เส้น สี่เส้นนี้ ระยะที่พัดลมจะเป่าเข้า ชอบใจเส้นแบบไหนก็ขีดไปเลย อยากจะให้ลมเข้าประมาณไหน ส่วนพัดลมหน้าเนี่ยเราไม่ต้องทำก็ได้ เพราะว่า พัดลมหน้ามันจะยื่นออกมาประมาณนี้ ซึ่งมันสามารถเป่าออกได้แล้ว ทางลมเข้าที่จะเข้าเคสนะครับ คือผ่านพัดลม ผ่านหม้อน้ำแล้วคือจะเข้าตัวเคส ถ้าไม่เจาะตรงนั้นน่ะ ลมมันจะอั้นอยู่ตรงหม้อน้ำมันจะไม่มีทางทางระบายออกเลย คือเคสทุกตัวที่ผมทำมันมันจะต้อง ทำทางลมให้แบบไม่ให้ใครเขาว่าได้ว่าเฮ้ยทำออกมาแล้วใช้งานจริงอ่ะร้อนแน่เลยอะไรเงี้ย พลาสติกถ้าเกิดความร้อนอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นก้อน ตอนนี้ปัญหาที่เราจะแก้ก็คือเราต้องปาดมันออกให้หมด การตัดอย่างที่บอกว่าจะต้องตัดด้วยความแม่นยำและความนิ่งอ่ะก็ต้องมือต้องนิ่งสูงมาก เพราะผมไม่อยากจะจะให้งานมันเสีย คือเรียกได้ว่าถ้าตัดผิดชีวิตจบเลย คือไม่สามารถเอาเครื่องปริ้นตัวเนี้ยหาใหม่มาได้แล้ว เพราะมันเป็นเครื่องปริ้นสิบปีที่แล้ว แล้วผมลองไปหาที่ร้านขายพวกซ่อมเครื่องปริ้นขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เก่าๆ ซึ่งไม่มีแล้วในทุกวันนี้ ที่จริงอ่ะผมตัดขาดเลยก็ได้ แต่ไม่ทำเพราะว่า แนะนำว่าถ้าตัดขาดแล้ว <laughs> มันจะทำให้สายไฟไปดันฟิน ก็คือมันจะทำให้ของเสียหายได้ครับ ตอนแรกก็คิดโอ้โหอลังการเลย อยากจะทำหุ่นยนต์อยากจะทำอะไร แต่ว่าในความหมายของผม The Modder ผมอยาก จะทำอะไรที่มันแบบ เรียกได้ว่าคนที่เขาเห็นว่ามันไม่ไม่ไม่น่าจะเอามาเป็น Computer ได้ผมอยากผมอยากทำ ผมก็เลยตัดสินใจเอาวะเครื่องปริ้นนี่แหละ คืออาจจะเสี่ยงหน่อย แต่ว่ามันเป็นความความเสี่ยงที่ได้ประโยชน์ ก็เลยแบบว่าเออไม่มีอะไรจะเสียหรอก เพราะว่า ถึงถึงยังไงผมคิดว่าผมผมน่าจะทำได้อยู่แล้ว ใส่ชุดน้ำไม่ได้ผมก็เออใส่ชุดลมไปเลย แต่อยากให้มันเป็นเครื่องปริ้นอ่ะเอาง่ายๆนะคือ คุณสามารถ mod อะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นขอนไม้หรืออะไร แต่ผมอยากจะเอาขยะมา mod ก็เท่านั้นครับ ก็คือแบบมันเป็นท้าทายหนึ่งความท้าทายหนึ่งของผมด้วย เมนบอร์ดตัวนี้ GIGABYTE นะครับ เป็น ไอ ที เอ็กซ์ จี เอ เอช เจ็ดเจ็ด เอ็น Wi-Fi ตัวนี้มี Wi-Fi ด้วย ที่เลือกใช้เมนบอร์ดตัวนี้ก็คือมันจะเป็นโทนสีดำ สล็อตอะไรมันจะอยู่ฝั่งขวามือ ทั้งหมดเพื่อง่ายต่อการเสียบ ปัญหามีทุกวันครับ โดยการนั่งมองมากกับนั่งทำก็เลยแก้มันมันไปได้ทีละเปาะทีละเปาะ อันนี้คือใส่เรียบร้อยแล้ว มันจะเป็น มันจะมีน็อตยึด สี่ตัว แต่ตอนนี้เรายังยึดไม่ได้ เพราะว่าเราต้องใส่อุปกรณ์อื่นเข้าไปอีก อันนี้ใส่ไป การ์ดจอ เมนบอร์ดแท้งแล้ว ต่อไปเราลองใส่ แรมดู เพิ่งเป็นความฟุกมากแรมใส่แล้วไม่ติด ด้วยเหตุผลที่ว่าผมจะไม่ใช้สายยางเลยนะครับก็เลยมันต้องมีจุดเชื่อมต่อระหว่างหม้อน้ำสองตัว โดยจะใช้ท่อ พี อี ที จี เหมือนกันซึ่งเป็นจุดที่ยากถือว่ายากสำหรับ Case ตัวนี้พอสมควรผมต้องกะระยะโดยด้วยตาเปล่าโดยการเล็งเล็งจากด้านบนซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมาก สำหรับ Case ตัวนี้ ท่อมันจะมาทะลุอยู่ฝั่งนี้แล้วซึ่งรองรับหม้อน้ำอีกตัวหนึ่ง เราต้องใส่โดยที่ ต้องให้รูมันตรงด้วย พอจะเห็นรูปร่างแล้วไหมฮะ เขาจะเรียกว่าท่อ พี อี ที จี ซึ่งท่อเนี่ยมีความเหนียวมาก สามารถ ดัดได้โค้งสวย และหนามากไซส์นี้ หาท่อดัด ยากพอสมควรครับเพราะว่ามันเป็นรูใน สิบสอง มิลรูนอก สิบหก มิล จะใช้ ยางมาดัดเฉพาะของมันนะฮะคือตัวนี้ กว่าจะได้มายากลำบากมากต้องขอบคุณพี่ใจเย็นด้วยนะครับที่หามาให้ ผมก็ได้เรียนรู้จากพี่เย็นนี่แหละ เรื่องการดัดท่อตอนนี้ก็เลยมาทำเองแล้ว พอทำเองมันไม่เหมือนกับการมองเขา มันแตกต่างกันเลย อย่างเช่นเส้นแรกคือคือเส้นที่ผมทำนะครับดัดดัดไป มันยังไม่ทันร้อนอ่ะผมงอแล้วมันก็ มันก็ไม่งอให้ ก็เลยต้องหมุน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 ไปต่อ พอหมุนไปเสร็จความความร้อนมันเยอะแล้วมันทำให้เกิดฟองพอดัดไปมันก็บี้เลย ไม่พอใจเลยครับตัวนี้ <laughs> ออกมาเบี้ยว ออกตรงเป็นการทำที่เพิ่งทำเหมือนกันการดัดท่อ อ่าไม่อายหรอกเพราะว่าเป็นครั้งแรกแต่ว่า ในเมื่อครั้งแรกเสียเราก็ต้องลองครั้งต่อไปโดยใช้ เครื่องตัดแบบนี้เลยนะครับเป็นที่ตัดท่อ พี ที จี ซึ่งมีความเหนียวผมก็เลยตัดสินใจลองซื้อมาดู ปรากฏว่า เฮ้ยตัดได้จริงๆ ตามที่เขาโฆษณาไว้ ในที่สุด อันนี้ น่าจะใส่ได้นะ เสร็จแล้วผมถือว่ามันสุดยอดเลยนะสำหรับ การดัดท่อครั้งแรกของผม ผมว่าไม่มีใครดัดสวยเท่าผมแล้วล่ะ เรียกได้ว่าเสียหลายอันเสียไปประมาณสักสามถึงสามเมตรได้ครับกว่าจะได้ไอ้ตัวนี้ขึ้นมา ก่อนที่จะทำอะไรก็ตามอย่างเช่นเดินทางน้ำอ่ะผมต้องวางแผนประมาณ หนึ่งถึงสอง วันซึ่งเป็นสโลแกนของผมเลย คิดมากกว่าทำ คือนั่งมองมันทั้งวันแหละ หาจุดที่ลงตัวที่สุดแล้วก็จุดที่แบบมันไม่เสียหายมากสามารถทำได้ง่าย ก็เลยผ่านมันไปได้เหมือนกันครับการดัดท่อมันจะยากพอสมควรเพราะว่า อุปกรณ์ข้างในมันมันซับซ้อนพอสมควรครับพื้นที่มันจำกัดด้วยครับ ผมอยากให้เครื่องเครื่องคอมตัวเนี้ย มันเป็นแนวเหมือน เคยดู Transformer ก็เลยอยากจะมีอาวุธให้มันอ้าวตอนนี้เอาแล้วเปลี่ยนคอนเซปต์อีกแล้วเปลี่ยนคอนเซปต์เป็นแบบ ยานรบหุ่นรบหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันเป็นในแนวของการทำสงครามการป้องกันอาวุธอะไรเงี้ยครับก็เลยให้โจทย์แฟนผมไป โดยเขาไปใช้ดินญี่ปุ่นปั้น ก็งานมือเหมือนกัน ปั้นสดๆเลยผสมสีดำเรียกได้ว่าเป็น missile ที่ผมคิดว่าสวยที่สุดในโลกแล้ว ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับในส่วนของสาย กับพัดลมเราจะทำการต่อแบบให้ตัวได้โดยใช้กระดูกงูฮะ และ สีของพัดลม จะเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วสีเดียวค่อนข้างจะ สีโทนใกล้ๆโทนเดียวกับตัวเคส ตัวนี้จะโทนออกสว่างหน่อยขาวเทาดำส้ม ก็คือตอนนี้ยังยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำสีจะเอาเป็นสีเดิมของตัวเคสหรือว่าจะทำเป็นสีขาวเหมือนใบพัดลมครับ ถือได้ว่าเป็นไปตามที่คิดเลย เพราะว่ามาจากการวางแผนที่ดีเนี่ยครับแล้วก็ การเดินทางน้ำอาจจะยากหน่อยบางในบางจุดแต่ว่าก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีครับ ตอนนี้กำลังจะทำใส่ฟิวพอร์ตนะครับ ที่จะเอาอากาศของแท้ง ลอยขึ้นมาด้านบน เพื่อเป็นเป็นตัวระบายอากาศอย่างหนึ่งซึ่งปัญหาของคนที่วางแท้งนอนส่วนมากจะบางคนแท้งร้าวบ้างเราก็เลยต้องใช้ ตัวนี้นะครับลักษณะคล้ายๆกับขวดยานะครับขวดยาที่เราเอาเข็มมาเสียบ ซึ่งน้ำจะออกไม่ได้ส่วนอากาศจะออกได้นะ คือผมอยากทำเคสแต่ตัวให้คนร้องว้าว ซึ่งตัวเนี้ยผมก็คิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ของคนที่มองได้ว่าเอ้ย เครื่องปริ้นอ่ะมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เปิดออกมาก็เอ้ย เฮ้ยนี่มันการ์ดจอนี่หว่า เฮ้ยนี่มันเมนบอร์ด แล้วนี่มันเฮ้ยมีน้ำหมุนด้วยอะไรเงี้ย แบบมองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไร ที่แฝงอยู่ในตัวมัน ผมอยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะ ตัวเนี้ยทำเพื่อ The Modder แต่ละคนอ่ะเป็น The Modder ได้ทุกคน คุณไม่จำเป็นต้องเอาของแพงๆมาทำ แต่ผมอยากให้คุณมองในแบบ มองมองต่ำๆไว้ก่อน ใช้งบน้อยๆ แต่ไอเดียเยอะๆ ถ้าผมทำได้อะ เอาจริงๆนะ คุณก็ทำได้ คุณเอาสิ่งที่ คนคิดว่าไม่สามารถทำได้ คุณเอามาทำดีกว่า แล้วคุณก็จะเป็น The Modder คนต่อไปครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสร้างเคส Computer จากปรินเตอร์เก่าๆที่เสียแล้วนะครับเรียกได้ว่าเราได้เห็นเทคนิคและวิธีการจาก The Modder คนนี้ไปแล้วนะครับในสัปดาห์หน้าครับเรามาดูกันว่าเมื่อเคส Computer เครื่องนี้เสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีหน้าตาและลักษณะเป็นยังไง สำหรับสัปดาห์นี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับที่ทำให้เกิดรายการดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น Cat Datacom บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนครับรวมไปถึงแบรนด์ support ครับ GIGABYTE Motherboard Thermaltake ที ที eSport Avexir Memory และ NVIDIA ครับ สำหรับวันนี้ผมและรายการ The Modder ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ